ถ้าพี่น้องเพิ่นมักเบิ้มเนี่ย อ่า อยากจะมาซื้อกับทนายนี่สมมุติเนาะ
ครับ
ท่านทนายจะขายบ่ถ้าแม่นขายนี่สิขายเท่าไหร่
ขายแต่น้ำเชื้อ
พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่น้องมาออกเลาะครับ มาเลาะไกลถึงจังหวัดขอนแก่น มาเยี่ยมชมฟาร์มของ ท่านทนายมงคลมองเพชรครับ เจ้าของฟาร์มธาราเพชร ซึ่งเจ้าเบิ้มครับมื้อนี้ที่จะพามาเบิ่งเบิ้มพันล้านครับ ในวงการควายงามนี่บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักครับ มาเบิ่งว่าเพิ่น มีรายได้แนวใดครับ จากการเลี้ยงควายงาม เกิดพี่น้องสนใจครับ อยากจะเลี้ยงควายงามครับ มีเงินล้านบ่ฮู้ว่าจะไปเฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเข้าไปสอบถามพี่ทนายเพิ่นเบิ่งครับ
ตอนนี้ของของท่านนี่
มีเบิ้มเนาะ
ครับ
แล้วก็มีของตะของจักตัวของตะของนี่
เก้าตัวครับ
เก้าตัวตอนนี้มีเก้าตัว
ครับ ครับ
แล้วก็พี่น้องที่เพิ่นมาพาเอ่อเพิ่นมาฝากให้เบิ้มนี่ครับ
ครับแม่น
จักจักตัวตัวหนึ่งบ่ท่าน
อ่าอยู่หัน สามตัวครับ
โอ้เขาจะมาฝากนี่เฮาเฮาคิดจังไดครับนี่
ครับ ผมผสมเทื่อละหมื่นครับ
หมายถึงว่าให้มันเป็นสัตว์อยู่ในนี่ก่อนค่อยผสม หรือว่ามันเป็นสัตว์เราค่อยค่อยเอามาฝากเฮา
บ่ครับ มันมันเป็นสัตว์แล้วเพิ่นจังเอามา
โอ้เป็นสัตว์เราค่อยเอามาไว้นำเฮา
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณมื้อสองมื้อสามมื้อเซาเป็นสัตว์แล้วก็
ครับ
เพิ่นเอากลับไปเอากลับเลย
ผสมแล้วก็เอากลับแม่น ครับ
ก็อยู่ประมาณมื้อสองมื้อสามมื้อนี่เนาะบ่เกินนี้เนาะ
ครับปกปกติแล้วเอามาแล้วก็เสื่องแล้วก็เอากลับอันนี้
ในช่วงระยะที่มันเป็นสัตว์ เอากลับ
อันนี้เพิ่นเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นเลยฝากไว้สองมื้อสามมื้อ
อ๋อ อ๋อประมาณนั้นเนาะ
ครับแม่น
นอกจากเฮาได้รายได้จากการที่เบิ่มเพิ่นทับแล้วนี่เฮาก็ผสมน้ำเชื้อนำแม่นบ่เฮาขายน้ำเชื้อนำเฮาขายจังไดขายเป็นหลอดบ่หรือขายนี่
ครับ ขายเสื้อน้ำครับ ขายเป็นหลอดหลอดละห้าร้อยครับ
ขายเป็นหลอดหลอดละห้าร้อย
ชุดชุดละห้าพันสิบสองหลอด
อ๋อชุดละห้าพัน แล้วนี่เวลาเพิ่นนั่นเป็นความรู้นิดนึงเวลาเพิ่นไปไปสมหลอดนี่เพิ่นใส่หลอดเดียวบ่หรือใส่จักหลอดครับ
ครับ ใส่หลอดเดียวกับติดครับ
หลอดเดียวก็ติด
ครับ เพราะว่าอสุจิมันต้องการแค่ตัวเดียวเอาเอาไปอยู่ในรังไข่
ครับครับครับ ครับอืม
ครับ
เราเฮารีดเพิ่นเนี่ยรีดน้ำเชื้อเพิ่นเนี่ย รีดเทียเทียหนึงเฮาได้จักหลอดครับ
ของผมได้ประมาณสองร้อยครับ
อ๋อที่โถเทียเดียวเนี่ย
ครับให้
ได้สองร้อยหลอดเฮาก็มาขายหลอดละห้าร้อย
ครับ แม่นครับ
เอ่อพี่น้องก็คูณเอาครับบาดนี้โดนมาได้เฮาค่อยรีดเพิ่นเทียหนึงจะเบิ่มนี่
ของผมประมาณหามือรีดเท่านึงครับ
หามือเทียหนึงหามือเทียหนึง
ครับ
โอ้ ครับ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 เอาเดี๋ยวยังไงพาพี่น้องเข้าไปเบิ้งเบิ้มครับถามทนายว่าคิดจังไดครับอย่างสมมติว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะท่านเนาะ
ครับ
อ่าหลังๆมานี่จะมีตำรวจมีทหาร มีทนายความมีข้าราชการมาในส่วนท่านที่เป็นทนายนี่ท่านคิดจังไดในในเรื่องจังซี่
ครับ ครับ
มักบ่หรือว่าเป็นแนวใดค่อยค่อยได้มาเลี้ยงสนใจ
คือจั่งซี้ครับ พื้นฐานผมพ่อแม่เพิ่นพาเลี้ยงแต่น้อย
ครับ
อ่าคือแต่เกิดมาผมก็เห็นงัวเห็นควายแล้ว
อืม
ผมก็เกิดมากับงัวกับควาย
ครับครับ
พื้นฐานผมเอ่อเป็นคนกาฬสินธุ์
ครับครับ
ครับผมที่นี่ผมมามีครอบครัวอยู่ขอนแก่น
ครับ
ผมก็เลยได้ย้ายมาอยู่ที่
โอ
ได้ย้ายมาอยู่ขอ้นแก่น
ครับ
อ่าพื้นฐานผมนี่สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาตั้งแต่น้อย
ครับ
ที่นี่พอเฮาใหญ่ขึ้นแล้ว
ครับ
เฮาก็อยากมีอ่าพ่อพันธุ์มีพ่อพันธุ์งัวพ่อพันธุ์ควายเริ่มแรกนี่ผมผมสิเลี้ยงงัวอินดูก่อน
ครับ
ผมสิเลี้ยงงัวอินดูบราซิลก่อน
ครับ
ผมก็สิเป็นเจ้าของพ่อพันธุ์หลายตัวอยู่
ครับ
อ่าดังๆที่ตอนนี้ดังๆอยู่ก็มีมาริโอ
อืมครับครับ
ครับมาริโองัวหูยาวกว่าหมู่ในในโลก
ครับ
มนุษย์นี่แหละ
ครับ
ครับ แล้วก็พ่อพันธุ์อีกหลายตัวมังกรกาฬสินธุ์
ครับ
อ่าอ่าขุนแผนคิงโรนโด
ครับ ครับ
หลายหลายตัวอยู่ครับพอพ่อพันธุ์งัวอินดู
ครับครับ ครับ
แล้วก็หลังนั้นมาผมก็มาอ่าเลี้ยงควายแต่ควายนี่ทางบ้านผมเพิ่นเลี้ยงควบคู่มากับงัวตลอด
ครับ อืมหมายถึงว่ามีคอกควายนำมีคอกงัวนำอยู่นำกัน
ครับผม แม่นครับ
ครับครับครับ
ที่นี่ผมก็เลยมาศึกษาจริงจังว่าเฮาอยากได้พ่อควายจักตัวหนึ่งก็ไปปรึกษาทีมงานปรึกษาผู้รู้หลายคน
ครับ
เพิ่นก็แนะนำว่าคันสิเล่นควายอ่าต้องเอาพ่อพันธุ์ที่ถ่ายทอดพันธุกรรมมาอันดับหนึ่งเลย
ครับ
อ่าอย่างอื่น
เอาตัวเด่นๆมาเลยแม่นบ่ครับว่ายังไง
ครับต้องต้องเอาตัวหนึ่งต้องหนึ่งต้องมีดีกรีหมายความว่ามีแชมป์มีหยังติดโตมา
ครับ ครับ
สองต้องอ่าถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกดี
ครับ
ครับ เพราะนั้นโจทย์พวกนี้มันตอบโจทย์ได้คือเบิ่มเท่านั้น
อืมครับครับ
ครับ ผมก็เลยไปทาบทามติดต่อซื้อเบิ่มครับ
ที่ที่ไปที่มาแต่ก่อนอยู่กับภูมิกับไอ้อเนกเนาะ
เพิ่นเพิ่นเกิด
ที่นี่เพิ่นไปมาจังไดครับท่านบัดนี้คือได้มาฮอดพี่ฮอดท่านทนายเฮานี่
เพิ่นเกิด เกิดอยู่ไอ้คอกหนองไหนนางของท่านเอ่อรองอเนก
ครับครับ
เขาสุภาพ
ครับครับ
จังหวัดอุทัยธานี
ครับ
ครับ เกิดอยู่อุทัยธานีเสร็จแล้วอ่าทางเซียนทางกาฬสินธุ์นี่ทางทางเซียนคมเพิ่นก็ไปซื้อขึ้นมาไว้กาฬสินธุ์
ครับ
แล้วดอกเตอร์ต๋องคนเลี้ยงควายอยู่มหาลัยกาฬสินธุ์นี่เพิ่นก็ซื้อไปไว้มอกาฬสินธุ์
อ๋อครับครับ
แล้วท่านหมออีทท่านปศุสัตว์จังหวัดตราดเนี่ย
ครับ
เพิ่นไปซื้อมาไว้อำเภอเชียงยืน
ครับ
ก็เลี้ยงอยู่นี่ตั้งหลายปี
ครับ
จนเพิ่นอายุได้ ประมาณห้าปี
ครับครับเบิ้มนี่เนาะตอนนั้นว่าเถอะครับ
ครับ ห้าปีผมก็ได้ไปทาบทามติดต่อซื้อจากคุณหมออีดมาอีกทีหนึ่งครับ
อืมเพิ่นก็มาอยู่เนาะสี่ห้าปีเนาะ
แม่นครับประมาณสี่ปีครับ
สี่สี่ปีครับ อืม
ก็เป็นช่วงที่เพิ่นกำลังให้ลูกพอดี
ครับ
ลูกกำลังนิ่ง
อืม
เดือนท่านว่าปีหกสามสี่ฮอดนี่อายุเพิ่นสิเก้าขวบเต็มพอดี
อืมครับก็ยัง
มันก็เป็นช่วงท้ายทอด
ครับก็ยังถ่ายทอดพันธุกรรมได้อยู่
ครับครับกำลังให้ลูกดีกำลังให้ลูกนิ่งภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่า
กำลัง ครับอ่าครับครับ
ช่วงอายุที่กำลังให้ลูกนิ่งครับ
ครับขั้นขั้นแม่นคนก็สิว่างสามสิบได้บ่ท่าน
ประมาณนี้ครับประมาณสามสิบสี่สิบบ่เกินนี่
เนาะขั้นแม่น อ่าประมาณสามสิบสี่สิบขั้นแม่นคนเฮา
กำลังร่างกายกำลังฟิตกำลังเต็ม
ครับครับกำลังเต็มที่เนาะ
ครับเต็มควายเพิ่นสิอยู่อายุประมาณนี้แหละครับ
ครับ ครับ ที่
แล้วก็สิบ่ใหญ่กว่านี้แล้ว
อ๋อที่นี่อยากถามท่านทนายนี่แหละว่ามีหยังจะฝากให้พี่น้องที่เบิ่ง
ครับ
YouTube อยู่ตอนนี้อ่าอยากเบิ่งอยากที่เลี้ยงควายอยู่หรือกำลังคิดจะเลี้ยงหรือเป็นข้าราชการอื่นที่คิดจะเขามาเลี้ยงนี่
ครับ ครับ
ให้ให้ให้พี่ทนายแนะนำพี่น้องเพิ่นเนี่ย
ครับฝากพี่น้องนะครับเอ่อทุกมื้อนี่นี่ควายไทยเนี่ยผมบอกมาตลอดว่าเป็นควายที่สวยงามที่สุดในโลก เพราะนั้นฝากพี่น้องว่าพี่น้องที่มีควายแม่พันธุ์อยู่บ่ว่าสิเป็น ตัวเตี้ยตัวน้อยตัวหยังก็อย่าแต่ว่าเฮาต้องซอยกันเอาพันธุกรรมควายตัวใหญ่ๆพอพันธุ์ควายใหญ่ๆในประเทศไทยมีหลายตัว นอกจากเบิ้มแล้วก็มีอีกหลายสิบตัว เฮาต้องซอยกันซอยกันโดยการเอาพ่อพันธุ์ควายใหญ่ๆแบบนี้ไปใส่ควายแม่เฮา เพื่อให้ควายใหญ่เกิดในแผ่นดินไทยเฮาหลายๆ
ครับครับ
ซอยกันครับพี่น้องครับ
ครับครับ
เป็นทางเลือกเฮาต้องเป็นที่หนึ่งในในอาเซียนแล้วก็ต้องเป็นที่หนึ่งในโลก
ครับ ครับ
ผมเชื่อมั่นว่าควายไทยนี่
อืม
ที่หนึ่งในโลกเลยครับผม
ที่ทนายเพิ่นครับ อ่าเว้าให้ฟังว่าลักษณะควายงามเป็นจังไดเนี่ยเนาะครับเนาะเอาเริ่มแรกเลยท่านเลย
ไอเอกลักษณ์ของเบิ้มนี่
ครับ
สิเบิ่งยากไอสิเบิ่งง่ายครับพี่น้อง
อืม ครับครับ
คือการถ่ายทอด
ทางพันธุกรรม
อ่า ทางพันธุกรรมมาหาลูกนี่
ครับ
เบิ้มสิสิให้เอกลักษณ์คือให้ท้ายกลมม่นนี่จ้ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไทยไทยที่เพิ่นสิ
กลมม่นเป็นบักนาวตัด
ครับนี่พี่น้องไทยสิกลมๆมนๆครับครับ
ครับ ครับเป็นบักนาวตัด หลายคนอาจจะสงสัยว่า
ครับ
อ่าเบิ้มหางคือสั่น
ครับ
ที่จริงแล้วเบิ้มบ่ได้หางสั่นครับ
โอ้
คือปลายหางเพิ่นขาด
โอ้ครับ
เพิ่นเคยงัดกับเหล็กนี่
ครับ
มันมันหลุดออกไหมครับ
ครับครับ
ก่อนงานชาติปีหกสิบ
อืมครับ
ครับหางเพิ่นขาด
ครับ
ปกติแล้วหางสิยาว
ครับ
หางยาวใหญ่ดกลามเลยล่ะก็สิเข้าตำรา
ครับ ครับ
ควายนี่พี่น้องครับถ้าอยากเบิ่งควายตัวผู้เราควายลักษณะควายสิให้ลูกให้พี่น้องเบิ่งกกหางใหญ่ๆ
โอ
ก้กหางใหญ่ไข่ดีนี่นี่นี่เขาเอิ้นลักษณะหำ
ครับโอ้นี่ใคร ใครหามันพี่น้อง
หำเพียงเทียงอยู่นี่
ครับครับอืม
กกหางกกหางใหญ่ไข่ดีนี่คือควายให้ลูก
ครับ ครับครับอืม
ที่ถ่ายทอดมายังสู่ลูกที่
จากรุ่นสู่รุ่นนะท่านเนาะ
จากรุ่นสู่รุ่นที่ที่ให้ผลผลิตที่อยู่ในระดับเกินแม่
ครับ ครับ เอา
ครับ
ครับครับ
เอกลักษณ์ของเบิ้มนี่ที่ให้ข้อหนา
ครับ
และก็ท้ายกลม
ครับ
มันสิเบิ่งง่ายแต่เขาตัวพี่น้องว่าพ่อค้าตัวว่าลูกเบิ้มลูกเบิ้มนี่จุดสังเกต
ครับผม อ๋อ ครับเบิ่ง
ง่ายๆเลยสองจุดหลักๆคือข้อหนาข้อเขาสิใหญ่หนาครับ
ครับครับ โอ้พุ่นน่ะเนาะพุ่นเนาะพุ่นน่ะสูงสูงขึ้นมาเป็นโหนค่อยๆโหนขึ้นมาเลยเนาะ
แล้วก็ ครับ ท้ายนี่สิกลมเป็นบักนาวตัด
ครับ ครับ
อันซุ่มดากรีบๆแหลมๆอันนั้นบอกบอกว่าเป็นลูกเบิ้มนะพี่น้องบ่ต้องเชื่อ
อันนั้นอ้างซื้อ ครับครับ
เป็นไปบ่ได้
ถ้าเป็นไปได้ก็มาเอาอยู่ในฟาร์มเลยหลอดมันก็มาเอาอยู่พี่เลยหลอดละห้าร้อย
<laughs> ครับ ครับ
ชุดหนึ่งก็สิบสองหลอดก็ห้าพัน
หาพัน ครับผม
หรือบ่สั่นก็ขนตัวแม่ที่มันเป็นสัตว์แล้วไม่เพิ่นทับมือหนึ่ง
ครับ
รับรองติดแน่นอน
ติดแน่นอนครับ
ครับผมเอาโอเคท่านโอเคมีหยังอีกอีกบ่อย่างอื่นอีกบ่
เอ่อเบิ้มนี่เพิ่นสิเป็นควายที่มีอัตลักษณ์ควายไทยครบ
ครับครับ
คืออุดมทัศนีของควายไทยนี่
ยัง ครับตาตาแต้มนั่นนั่น
สิอยู่สิอยู่ในตัวเบิ้มครบทุกจุดเลย
เออไปพาไปเบิ่งครับท่านไปเอามุมทางไหนล่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอาออกมานี่
ครับครับครับเดี๋ยวพาพี่โอ้ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ม
เอาออกมาก่อน
บ่แม่นที่ตันกลัวอยู่บ่ท่านนี่
ตันตันหาครับ
ตันเครื่องพี่น้องตันเครื่อง ใหญ่ครับ เบิ่มเบิ้มพันล้าน ที่ไปที่มาเป็นยังไงท่านค่อยได้เบิ้มพันล้านที่ไปที่มาของเพิ่นนี่
อ่าคือผมไปซื้อต่อจากคุณหมออีดมาครับ
เพิ่นเพิ่นตั้งอยู่แล้วบ่หรือยังไง
บอครับไอ้ปกติเพิ่นก็บ่เคยคิดว่าสิขายหรอกครับ
อืมครับ
แต่ว่าไอ้ ผมก็รู้จักกับเพิ่นมาโดนแล้ว
ครับ
ผมอยากเล่นควายพ่อพันธุ์ ผมก็เลยไปขอเพิ่นว่าผมอยากได้เบิ่มมามาเลี้ยง
ครับ ครับ
มาเป็นเจ้าของนี่เพิ่นแบ่งปันให้บ่ช่วงจังหวะ เพิ่นเอ่อสิได้
ครับ
ย้ายราชการนี่หยังสิล่ะครับ
โอ้ครับครับ
เพิ่นสิไปรับตำแหน่งทางจังหวัดอื่นเพิ่นก็เลย
อืมเพิ่นบ่สะดวกที่จะเลี้ยงประมาณนั้นแม่นบ่ท่าน
เอ่อ ครับครับครับ
ครับ
กับการดูแลอหยังต่างๆมีปัญหาเรื่องคนเลี้ยงคนหยังสิล่ะครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นจังหวะมันเป็นบุญบารมีผมที่
เออที่ที่ที่ได้มาอยู่นำกัน
ครับที่ได้มาอยู่นำกัน
เออแม่นแม่นพี่น้อง
เป็นจังหวะครับพี่น้องครับเสน่ห์ของควายไทยนี่
ครับ
เอ่อ มีเงินอย่างเดียวซื้อบ่ได้ครับ
ครับ
ถ้าเพิ่นบ่ขายให้
แม่นแม่นตัวใดเพิ่นก็บ่เอานะ
อ่าไปพี่น้องไอ้สังเกตว่าไปซื้อบางคอกนี่
<laughs> นะ ครับ
เฮาหอบเงินไปหลายๆเพิ่นบ่ขายให้ก็ได้เมื่อซื่อๆ
ครับ เออแม่นมีตัวใดก็เท่านั้นแหละเนาะ
ครับ มีเท่าใดก็บ่บ่ได้ของเพิ่นแต่ที่นี่ค่ะบุญบารมีเฮาคู่กันนี่เฮ็ดจังไดก็ได้ครับ
ครับ ครับแม่นแม่นแม่นถือถือข้อนี้ครับ
เพราะว่ายังเบิ่มนี่ผม ผมก็บ่ได้ซื้อมาแพงครับ
ครับโทษโทษโทษได้บอกพี่น้องเพิ่นได้บ่ตอนท่านได้มานี่
ได้ครับ ราคาจริงผมซื้อครับหมออีดมาผมซื้อห้าแสนบาทครับ
ครับ โอ้อีหลีเนี่ย
แม่นครับผมซื้อห้าแสน
ป๊าดจากราคาสี่ห้าล้านนี่นะ
ห้าแสนบาทไทย ครับ
โอ
ผมก็ซื้อน้ำเพิ่น้ได้ราคาห้าแสนบาท
ครับซ้ำซ้ำขอแล้วนี่เนาะ
ครับบ่มีผู้ใดเชื่อว่าผมซื้อได้ราคานี้
ครับ
แต่ว่าผมก็ได้เพิ่นมา
เบิ่งพี่น้องเป็นวาสนาคู่กันครับ
ครับจังซี่ล่ะครับ
เจ้าเบิ่มเราซื้อซื้อมาละท่านที่ซื้อ
เบิ้มเบิ้มพันล้านนี่เพิ่นไอ้มาจากพอเพิ่นซื้อปูเบิ้มไหมครับ
ครับ โอ้ปูปูเล่าเนี่ย
พอพอเพิ่นนี่ซื้อปูเบิ้ม
มาจาก โอ้พ่อนี่ซื้อปูเบิ่ม
อ่าปูเบิ้มศรีธาตุนี่แหละ
พ่อ ครับทีนี้พ่อมาหอดเพิ่นก็เลยซื้อเบิ่มมือซื้อ
ครับซื้อเบิ้มพันล้านหมออีแล้วตั้งให้ว่ามีคำว่าเบิ้มพันล้าน
โอ้ก็เลยใส่ครับ
พอพอมาอยู่กับผมแล้วผมก็เลยเติมเสียเข้าไป
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นเสียเบิ้มพันล้าน
เสียเบิ่ม ครับอ๋อ
ครับผม
โอ้งามครับพี่น้องเลย
นะครับลักษณะอัตลักษณ์ควายไทยเพิ่นจะมีครบเบิด
ครับตาตา
ขานี่เทียงสั้นเล็บ
ครับครับขาของพี่น้องขาบักง่ายเลยหุ่นน่ะ
จิกดี ครับ เล็บชิดจิกดีเล็บใหญ่ครับลึง
ครับ
สวยงาม
ครับ
ลำโตยาว
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำนี่มีครบเบิด
ครับข้ออ่องนะท่านเนาะ
ครับตาแต้มแก้มจ้ำหลังปลาบูท้องหนูหูใบตองซาด
ครับ
ขาขาดสูงขาว
ครับ
หางเงาใหญ่ดกลาม
โอ้ย
ย่ามยางองอาจ
พูดนะ
ข้อขาดขาวคู
ครับ
หำเพียงเทียงอยู่เลี้ยงแล้วหู้ยืนคู่สง่างามนี่อยู่ในโตของเบิ้ม
<laughs> เออ
พันล้านทั้งเบิดครับ
ครบหมดครบหมดครับ
ครับ
พี่น้องอย่ามาอย่าอย่าลืมมาเอาสายพันธุ์น้ำเพิ่นเด้อทับทับพร้อม หายหลอดพร้อม
ครับ
ครับผมอ้าวสมมุติว่าถ้าพี่น้องเพิ่น เอ่อมีเรื่องมีเล่าวมีคดีความ อยากจะมาจ้างท่านทนายเฮานี่แหละไปว่าความว่าทั่วราชอาณาจักรอยู่ดีเนาะ
ตัวละนั่นจักครับ
ครับหรือว่าสิมาเบิง ควายงามเพิ่นนี่เบิ่มนี่ล่ะหรือสิมาให้เบิ้มผสมนี่เบอร์ติดต่อของท่าน
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่งแปดสามสามศูนย์สามห้าแปดครับ
ครับติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะ
ตลอดเวลาครับ
ทนายคนเจียงอันซื้อซื้อทนายซื้ออีหลีชื่ออะไรก่อนท่าน
คือนายมงคลมองเพชร
ครับนายมงคล
หรือทนายเยมครับ
ครับคือทนายเยี่ยมพี่น้องก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเอ้ยที่มีปัญหาเรื่องมรดกเนาะแบ่งที่แบ่งทางกันบ่ถือว่าท่านเนาะ
ครับผม <laughs> ครับ
ก็ติดต่อเพิ่นมาได้บ่มีแต่ควายอย่างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย เอาที่นี่ถามเสริมเนี่ยว่า
ครับ
ถ้าพี่น้องเพิ่นมักเบิ่มเนี่ย อ่า อยากจะมาซื้อกับทนายนี่สมมุติเนาะ
ครับ
ท่านทนายจะขายบ่ถ้าแม่นขายนี่สิขายเท่าไหร่
ขายแต่น้ำเชื่อครับพี่น้องครับ
อ๋อโตมันนี่เฮาบ่ขาย
โตมันนี่ให้มันอยู่น้ำผมซะ
อ่าจนมันสิ้นอายุขัยมันซะเนาะ
<laughs> แม่นครับผมตั้งใจวางสั้นครับ
ครับ อ่าเนี่ยโอเคโอเคครับ
ครับ